ย่าย่ามาแล้วจ้า
อโกลนีมาบัลลังก์ทอง เป็นไม้มงคลเสริมทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ช่วยลดอากาศ มลพิษในอาคารได้เป็นอย่างดีค่ะ รากของบัลลังก์ทองชอบดินเย็น ต้องการน้ำปริมาณมาก ชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก อายุหลายปี ใบเดี่ยวเรียงเวียนรูปไข่ แกมใบหอก ปลายเรียวแหลมโค้งมน ขอบใบเรียบ ในกอของบัลลังก์ทองบางใบนะคะ อาจจะเป็นใบสีเขียว หรือเรียกว่าบัลลังก์มรกตก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปอโกลนีมาบัลลังก์ทอง เปลี่ยนกระถางใหม่ กอใหญ่กว่าเดิม ไปดูกันค่ะอโกลนีมาบัลลังก์ทอง ต้นนี้นะคะ ปลูกมา1 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ จนเขาแตกกอขึ้นมาหลายต้นนะคะ และย่าย่าก็ชอบที่จะให้เขาอยู่เป็นกอนะคะ ก็ดูว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์ดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ถ้าเราแยกเป็นต้นนะคะ จะได้หลายต้น แต่ตอนนี้ไม่แยกก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ค่ะ ให้เป็นกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะอโกลนีมาบัลลังก์ทองไม่เพียงแต่มีความสวยงามนะคะ ยังเป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศ เพราะมีความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดี และยังเป็นไม้มงคลนะคะ ทำให้ผู้ปลูกมีชีวิตราบรื่น มีความสมบูรณ์ในทรัพย์สินเงินทอง และให้โชคลาภแก่ผู้ที่อยู่ในบ้านอีกด้วยนะคะ เปลี่ยนกระถางปลูกเป็นกระถางพลาสติกหกเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีความกว้างขวางกว่าเดิมค่ะ วัสดุปลูกมีมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้จนชุ่ม มะพร้าวสับแช่น้ำไว้ก่อนนะคะอโกลนีมาชอบดินที่มีความชุ่มชื้น ถ้าเราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เวลาอยู่ในกระถาง มะพร้าวสับจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินที่อยู่ในกระถางค่ะ ใส่มะพร้าวสับรองก้นกระถางประมาณเศษ1/4ของกระถางนะคะ เพื่อช่วยให้ในกระถางมีความร่วนซุยอากาศถ่ายเทได้ดี ใบก้ามปูผุหรือใบไม้ผุ ในใบก้ามปูผุนะคะ จะมีไนโตรเจนสูง ไนโตรเจนจะช่วยบำรุงลำต้นและใบ ใบก้ามปูผุนี้พร้อมจะย่อยสลายเป็นธาตุอาหารให้แก่พืชค่ะ ก็ใส่ไปประมาณเศษ1/4ของกระถางเหมือนกันนะคะ ตามด้วยปุ๋ยละลายช้า ซึ่งปุ๋ยละลายช้าจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารพืชออกมานะคะ จะช่วยให้พืชได้รับสารอาหารอย่างสม่ำเสมอ แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่สะดวกในการใส่ปุ๋ยละลายช้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่อยๆยก ต้นอโกลนีมาบัลลังก์ทองออกจากกระถางเดิมนะคะ อาจจะเคาะๆรอบกระถางเก่านะคะ ออกมาแล้วอย่างปลอดภัยค่ะ รากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูรากน้องเต็มนะคะ และดินในกระถางเก่าเยอะนะคะ ในกระถางใหม่นี้ย่าย่าจึงไม่ได้ใส่ดินเพิ่มนะคะ ใส่แต่ใบก้ามปูผุเพราะในดินเก่าที่เราปลูกไว้ครั้งแรกนะคะ มีดินเก่าอยู่เยอะแล้วค่ะ รวบใบค่ะ เอาใบก้ามปูผุที่เหลือ ใส่รอบๆกระถางนะคะ ใส่รอบๆแล้วค่อยๆเกลี่ยลงไปนะคะ ตามแนวขอบกระถางซึ่งยังมีช่องว่างอยู่นะคะ ระหว่างดินที่ติดมากับ บัลลังก์ทองกับกระถางจะมีช่องว่างอยู่นะคะ เพราะกระถางนี้เป็นกระถางหกเหลี่ยม ตรงนั้นต้องค่อยๆเกลี่ยลงไปค่ะ เพื่อดินลงไปได้ดีนะคะ อาจจะต้องค่อยๆเคาะกระถางยกกระถางเคาะเบาๆค่ะ ให้ดินค่อยๆลงไปค่ะ อย่าใช้มือยัดนะคะ ถ้าเราใช้นิ้วยัดอาจจะโดนรากของเขาค่ะ ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะคะ ดินก็จะลงไปที่ขอบกระถางค่ะ เติมผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตประมาณ1ช้อนชา โรยไป รอบโคนต้น ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเมื่อละลายน้ำจะเป็นกรดอะมิโนทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรง รากสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วค่ะ หลังจากเปลี่ยนกระถางแล้วรดน้ำตามทันที เวลารดน้ำต้องรดน้ำค่อยๆรดนะคะ รดเบาๆ เพราะใบก้ามปูผุจะมีความร่วนในตัวเองนะคะ ถ้ารดน้ำแรง น้ำก็จะไหลผ่าน ใบก้ามปูผุหรือวัสดุที่อยู่ในกระถางก็ไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้ทั้งหมดนะคะทำให้น้ำไหลบ่าไปที่อื่น จากการอ่านข้อมูลงานวิจัย หนึ่งในรายชื่อของพันไม้ที่นักวิจัยระบุว่าช่วยลดและกำจัดสารพิษ จากวัสดุในอาคารที่อยู่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและประหยัด ช่วยลดมลพิษภายในอาคาร อโกลนีมาจึงเป็นเสมือนพืชที่ช่วยฟอกอากาศ และ สามารถนำมาประดับตกแต่งสวนอาคาร สถานที่ต่างๆ ได้อย่างสวยงามค่ะ อยากปลูกแบบต้นเดียวหรือปลูกเป็นกอก็ได้นะคะ ก็เลือกเอาตามที่เราพอใจนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อ กดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะเด้งขึ้นมาค่ะ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ